ครับ สวัสดีเพื่อนๆ ครับ วันนี้เป็นวันที่ 19 ตรงกับวันอังคารครับ ของเดือนธันวาคมครับ อีกบ่หลายมื้อครับ ก็จะถึงปีใหม่แล้วเนาะ ครับ ช่วงนี้ข้าวนาปลาแล้วครับ กะหาหญ้าให้ตั๊กแตนคือเก่าแล้วครับ พวกผมก็ได้ ตามยถากรรม ตามเหตุตามปัจจัยมันนั่นแหละครับ สู้กันไปครับ ครับ ไคแน่มีรถพ่วง พอได้ใส่ใบกล้วยใบอ้อยครับ ใบอ้อยดำ ใบกล้วยนี่แหละครับ มาตัดเอาอยู่เรื่อยครับ จนหลอนแหลกไปละ เกษตรไร่นาสวนผสมก็จั่งซี้ล่ะครับ โอ้โห พี่น้องเอ้ย หนูก็เต็มอยู่ครับ ผมผัดบ่กินหนูครับ ผมซังมันปากแดง เลยบ่มัก ผักบุ้งผักกันจองครับ เกิดขึ้น คือแหล่งอาหารก็ว่าได้ แต่ว่าความจริงนั้น มันบ่แม่นอาหารครับ เขาคือพระผู้มาคุ้มครองสรรพสัตว์ทั้งหลาย ที่เป็นเพื่อนทุกข์กันนั่นแหละครับ พืชและสัตว์จะอาศัยกันเกิดครับ จั่งอยู่ได้ งัวก็อาศัยหญ้าเนาะ แต่เฮาก็อาศัยพืชพันธุ์ธัญญาหารต่างๆ นี่แหละครับ แต่ตั๊กแตนก็ยังอาศัยใบกล้วย คันซั้นเกิดบ่ได้ครับ ตายมองเท่ง นี่แหละครับ ความจริงก็ได้ ธรรมะทั้งหลายเป็นอนัตตา อาศัยกันเกิดครับ พึ่งพากันนั่นล่ะ ให้เขากินครับพี่น้อง เขาจะอยู่รอด อันนี้สถานที่ อันนี้เสี่ยกรุงเทพฯ เพิ่นครับ เพิ่นไปอยู่กรุงเทพฯ หลายปีแล้วพี่น้อง เดี๋ยวก็มาแล้วครับ อีกบ่โดน ข้างๆ กันนี่แหละครับ เป็นสถานที่ของผู้เพิ่นร่ำรวยเงินทองครับ ไปหาเงินตั้งแต่น้อยพุ้นครับ ได้หลายล้านแล้ว ว่าง่ายๆ ผมก็สิบ่มีละ ชาวไร่ชาวนาเฮาจั่งซี้ล่ะครับ ปาไร่นาถิ่มไว้ก็ไปครับ แต่ว่าเพิ่นมาเฮ็ดข้าวอยู่เด้ครับ เพิ่นก็ได้ ปล่อยเถียงนาห่างๆ ไว้ครับ เหงาคือหยังนี่ บ่มีเจ้าของมาอยู่ สมัยตะกี้ได้ยินแต่เสียงโป่งงัวโป่งควายมาโลงโป่งเปงอยู่นำท่งไฮ่ท่งนาครับ แต่คราวผมมันเป็นจ่าเลี้ยงควายอยู่พุ้นครับ ม่วนๆ ครับ มาหากินข้าวทางหน้า ได้ติบข้าวกับแจ่วมาครับ มาตะกี้เป็นดงเป็นป่าอยู่ครับ บ่เป็นจั่งซี้ดอก แต่คราวแต่หลายปีแล้วครับ เกิดโดนแล้วเด้ สิบ่พันปีแล้ว ความจริงนั่นเกิดมายาวไกลแล้วครับ เดินทางจนเมื่อยแล้ว ในสังสารวัฏนี้ จนบ่อยากเกิดอีกครับ เบื่อหน่ายครับพี่น้อง อ่ะ ประมาณนี้เด้อครับ ทักทายกัน พอหอมปากหอมคอครับ พอได้เห็นชีวิตจริง ครับผม สวัสดี